แม่จ๋าวันนี้จะมาสอนแม่เล่นแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ครูบอกเลยว่าโค้ชติดงอมแงม
ใช่รู้มีคนมาฟ้องมาหลายคนแล้วนะเพื่อนพี่แคร์ใครๆที่เขาเล่นเขาบอกว่านี่ทำไมพี่โค้ชเขาเป็นอะไรอยู่ใน Clubhouse แล้วเหรอไปทำอะไรอาชีพอะไรอยู่ใน Clubhouse ติดมากคือมาติดเปิดอยู่ตรงไหนก็ไปติดอยู่ใน Clubhouse
ติด Clubhouse
แต่ เมื่อก่อนนี้มีคนมาบอกกับม้าเรื่อง Clubhouse นะม้าก็คิดถึงว่าเฮ้ยฉันจะไป Clubhouse แสดงว่ามันมีสระว่ายน้ำฉันจะไปเที่ยว Clubhouse ฉันจะไปตีกอล์ฟที่ Clubhouse
อันนี้หมา พูดถูกเลยเพราะคนคิดแอปพลิเคชันตัวเนี้ย
ใช่ไหมอันนี้มานึก
Clubhouse เนี่ยเขาต้องการให้อารมณ์เหมือน
อือฮึ
mama ไป Clubhouse จริงๆ
จริงเหรอ
ที่ mama ต้องไปแล้วไปเจอคนแล้วมีการต้องชวนเข้ามานะพอชวนเข้ามาเสร็จพออินไว้เข้ามาเสร็จแล้วก็ต้องค่อยๆมา
อ๋อ
Clubhouse เป็นแบบนี้มามันเป็นแอปพลิเคชันในการสื่อสารกันผ่านเสียงก่อนหน้านี้มันจะมีแอปพลิเคชันอยู่2ประเภทมันจะมีประเภทแบบที่ประชุมเหมือนซูมแต่น่าจะเห็นหน้าตาหรือปิดกล้องก็ได้อีกอันหนึ่งก็คือมันจะมีลักษณะของเขาเรียกว่าพอดแคสต์
อ๋อ พอดแคสต์คืออะไร
คือเหมือนโค้ชกับ mama จัดรายการกัน
อืม
สวัสดีครับโค้ชครับ mama ครับแล้วก็มีคนพิมพ์คอมเมนต์อันนี้มันเป็นลูกครึ่งระหว่าง
อืม
mama เหมือนทำพอดแคสต์เหมือนทำจัดวิทยุคุยกันแต่ก็สามารถจะชวนคนมาคุยได้ด้วยแบบซูมโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้ากัน
อืม เออ อืม อ๋อรู้ละ
แสดงว่า mama ใส่ชุดนอนอยู่ชิวๆมาก็แค่คุยเสียงดีๆก็พอแล้ว
ก็แสดงว่ามันก็เหมือนกับรายการวิทยุสมัยก่อนนะ
ถูกต้อง
ไปขอฟังเพลงนะคะ
ถูกต้อง
เออคุณคนนี้แหละครับเออโทรมาเหรอคะอยู่ที่ไหนคะอ๋อประมาณนั้น
ถูกต้องแล้วปกติเวลาม้าเข้ามาต้องเข้าตามคลื่นกับช่วงเวลาเขาจัดช่วงเวลาใช่ไหมแต่
อืม อืม
Clubhouse คืออะไรม้าเข้าไปเหมือนม้าเข้าไปในห้องสัมมนาขนาดใหญ่ที่มีห้องสัมมนาเป็นร้อยร้อยพันพันห้อง
อืม
แล้วทุกคนก็บอกเลยว่าแต่ละคนกำลังสัมมนาเรื่องอะไรอยู่ที่อยากให้ม้าสอนม้าเล่น Clubhouse เนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ชาวเกษียณเนี่ยจะต้องชอบถ้าเขาเล่นเป็นจริงๆเขามี
อืม
Clubhouse อยู่แล้วแต่เขาจะเปลี่ยนรูปเป็นรูปแบบมาพอเปลี่ยนรูปเสร็จเนี่ยวิธีการเนี่ยมันจะมี2แบบแบบแรกคือมาเห็นไหม5
อืม
โมงนะเดี๋ยวมีหัวข้อชื่อรักแท้หรือรักเพื่อหวังผล
อ๋อนี่แสดงว่าเขาเหมือนกับเป็นตารางให้แล้ว
ถูกต้องเห็นไหมแต่ว่าเราเข้าห้องนี้แล้วกันChief
อ๋อว่า
Effort Officer EP 02 ทำงานเก่ง
ทำงานเก่งสื่อเก่ง
ทหารเก่งใครโตเร็วอ่ะเรามาลองกดเข้าไปฟังดู
อืม อืม
มันก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยคือคนที่มีสีเขียวนี่คือ
อืม
moderator เขาเป็น moderator ว่าเฮ้ยฉันจะพูดว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่ข้างบนแล้วข้อต่อมาก็คือข้างล่างเนี่ยจะเป็นเพื่อนของคนที่เขาเป็นคนพูดอยู่ทุกคนเข้าได้หมดแค่มาอยู่ใน
อืม อืม
Clubhouse แอปนี้มาเข้าได้หมดละ
อ๋อ
สุดท้ายข้างล่างคือคนอื่นในห้องพอมาฟังเขาเสร็จมาอยากคุยเขามายกมือไปคุยได้นะ
อืม ยกมือขึ้นอย่างนี้อ๋อประมาณนี้
หรือถ้ามาฟังเบื่อแล้วมากด leave quietly ก็คือออกไปอย่างเงียบๆวันนี้โค้ชกับมาลองมาตั้งห้อง
อืมออกไปจากนั้น
Clubhouse ดีกว่า
อ่าชื่อว่า
ชื่อว่า สอน mama เล่น Clubhouse ครั้งแรกไหมสอนแม่เล่น Clubhouse เนี่ย
เป็น สอนแม่เล่น Clubhouse อ่าฮะ
guest ก็คือเป็นโค้ดดี้แต่ว่าเป็นลูกแขกกับ
อ่า
mama ละ
อ๋อ
แล้วจริงๆโค้ชสามารถ add guest ได้ถ้า mama อีกหน่อยมาเป็นปุ๊บเดี๋ยวโค้ชจะให้ mama มาเป็นวิทยากรร่วมนี
เอ่ อดี
แล้วก็ตั้งเวลาได้ว่าอยากพูดเมื่อไหร่
อืม
today แล้วกันเนาะนี่คือคำอธิบายว่าห้องนี้เกี่ยวกับอะไรเมื่อลูก
เมื่อลูกสอน
สอนแม่ วัยเกษียณ
เกษียณ เล่น Clubhouse
เฮ้ยแวะมาทักทาย
อ่า
ได้นะครับวันนี้นะแล้วก็ Publish เลยพอ
นะว่าเรา
Publish เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นหัวข้อว่าเราอะเตรียมละก็เราสามารถไปแชร์ในโซเชียลต่างๆได้นี่เห็นไหม
คุยเรื่อง อ๋อ
สอนแม่เล่น Clubhouse ครั้งแรกคือตอนนี้มีแต่คนแบบเก่งในด้านต่างมาเป็นวิทยากรเต็มเลยแล้วกลายเป็นฟังฟรีหมดเลยนะ
อืม ฟรีเลยเหรอไม่ต้องไปเสียค่าสัมมนาเลยเหรอ
ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียค่าสัมมนาหรือบางทีมาเหงาๆมาก็หาเพื่อนฟังหาเพื่อนคุยได้
โอ้โห
start the room อย่างนี้พอสตาร์ทเสร็จก็จะมีให้สตาร์ทห้องใหม่หรือว่าสตาร์ทห้องที่เราเซตตารางไว้
อ่า อืม
ถ้าเรากดปุ๊บก็จะเริ่มตารางได้แล้วเราสามารถเริ่มก่อนและหลังได้ในช่วงเวลาสั้นๆนะ
อืม
สมมติคนเซต5โมงก็อาจจะเริ่ม4:50ได้
อ๋อ
หรือคนจะเริ่ม5:10ก็ได้เราก็เริ่มห้องเลยนะจ๊ะ
อืม
เข้ามาในห้อง Clubhouse ที่เราสร้างไว้แล้ว
อืมอืม
ก็จะเห็นรูปโปรไฟล์มากับโค้ดอยู่เห็นไหม Clubhouse
อืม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 
แล้วอย่างเงี้ยพอเรามีคนที่เรารู้จักเนี่ยที่เราเป็นเพื่อนแล้วเข้ามาใน Clubhouse เนี่ย
อืม
เขาก็จะขึ้นมาเป็นคนที่เป็นเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อืมอืม
นี่คือมอสเป็นครีเอทีฟคนเหนือจอมกระล่อนแห่งกูเดย์
โอ้โหหล่อเหรอคนหล่อๆคนนั้นน่ะเหรอ
คนหล่อๆคนไหนไม่ค่อยหล่อจ้ะแม่จ๋า
คนหล่อๆคนนั้นอ๋อไม่หล่อนะ
นี่แล้วตอนนี้มาพูดก็จะคนได้ยินมาหมดละมาลองพูดหน่อยสิไฮหน่อย
อืม สวัสดีชาวเกษียณของมาม่าทั้งหลาย
เอ้ย
วัยเกษียณแล้วอะ
อ๋อคุณเป็นชาวเกษียณเหรอครับเนี่ย
ที่จริงม้าก็อยู่ในวัยเกษียณก็อยากให้คนมาแชร์เหมือนกันนะว่าเราจะตื่นยังไงอะบางคนตื่นขึ้นมานี่ไม่มีเขาเรียก inspiration
นี่แล้วข้างล่างก็จะมีคนมาฟังหมาม้าอยู่
อ่า
ถ้าคนยกมือปุ๊บเราก็สามารถชวนเขามาคุยด้วยได้
อ๋อเราก็คุยกันว่ายังไงว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 เป็น FC หม่าม้า
โอ
โอ้เป็น FC มาม่าเลยเหรอ
้ FC เลยหมาม้าจ้างมาเท่าไหร่ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกลือค่ะ
คุณ
อ๋อชื่อเกลือ
ทำไมม้าเขาชื่อเกลือมา
เพราะว่าเขาอาจจะชอบอะไรที่เขาเรียกถนอมอาหารใช่ไหม
โอ
อย่างสมมติ้วันนี้เนี่ยมาทำปลากับกุ้งนะถ้าไม่มีเกลือนี่มันไม่อร่อยเลยนะ
เฮ้ยนี่คุณรัน Clubhouse ได้แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
นี่คุณเกลือมีอะไรอยากคุยกับเราสองแม่ลูกไหมครับ
จะติดตามผลงานต่อนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยขอับ
โอ้ขอบคุณคร บเสร็จปั๊บเรียบร้อยใช่ไหมพอพูดจบเราก็สามารถที่จะกดให้เขาไปเป็น
ค่ะ แล้วก็
audience ต่อได้
อืม
ซึ่งเราก็สามารถชวนมอสขึ้นมาเนี่ยชวนมอสมาเป็น moderator ได้เห็นไหมเขาก็จะไปเป็น
อืม มอสบอกเขาซิว่าเขาเป็นอาชีพอะไรนะ
มอสเหรอครับอาชีพอ่านคอมเมนต์ครับ
อ้าวไม่ละ
เดี๋ยวให้มอสเนี่ยลองสุ่มคนขึ้นมาสัก2คน3คนมาคุยดีกว่าเนาะ
ให้มอส ชื่ออะไรคะ
อินค่ะ
อ๋อพินเหรอพินอยู่ที่ไหนฮะแถวไหนคะ
อยู่ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ๋อก็มีของกินเยอะวันนี้อยากจะแนะนำอะไรหม่าม้ามั่งตอนเย็นนี้
กินราเมงอยู่ศึกษาค่ะ
โอ้ดีเลยครับคุณพี่
ที่เดี๋ยวมากินเพราะเสือร้องไห้
โอ้ดีจังเลยครับคุณพิน
อ๋อ แล้วเคยดูรายการเกษียณสำราญไหมฮะ
พาคุณแม่ดูตลอดเลย
โอ้
อ๋อขอบคุณขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ อันนี้เรา
ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ยกมือไหว้เขาไม่เห็นครับ
อ๋อไม่เห็นเหรอคะอ๋อลืมไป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 
ดีครับคุณพินกินซีตาเผื่อให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณมากฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับฝากความคิดถึงที่บ้านด้วยครับนี่เห็นไหม
ข้าวกับ mama ด้วยอ่ะ
โอ้
โอ้เดี๋ยวไว้จัดครับเดี๋ยวจัด meet and กินให้แล้วกันนะครับก็หมาทำเลี้ยงสัก30คน
โอ้โห 30ไม่ได้คิดเรื่องคนนะแต่คิดว่าจะทำยังไงให้คนอร่อย
โอ้ย
ไม่ใช่เรื่องนี้
เดี๋ยวให้มอสส่งไปสักคนสองคนมอสเชิญเลย
พอเปิดปุ๊บมีคนมาดูจริงเหรอทั้งวัน
จริงๆจ้างมาครับจ้างมาใช่คนละ100ครับผม
อ๋อจ้างมาเหรอ อ๋อ100นะอ๋อมาทักทาย
สวัสดีครับ คุณเบิร์ตเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณเบิร์ตอยู่ไหนครับคุณเบิร์ต
อ๋ออยู่สิงคโปร์ค่ะ
โอ้ยอุ้ย
โอ้สู่สิงคโปร์เลยเหรอโอ
เป็นไงบ้าง้ที่นู่นเป็นไงบ้างสิงคโปร์
อ๋อสบายดีค่ะอากาศเย็น
อากาศดี
ดี
ผัดแรง
นะคะ โอ้
จะบอกว่าผมได้ไปสิงคโปร์มาผมประทับใจมากเพราะว่ามีร้านอาหารอร่อยเพียบเลยใช่แล้วก็จะมีพวกแกลเลอรี่ exhibition หมุนเวียนดีๆนะ
ใช่แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับวัยรุ่นแล้วก็เป็นวัยเด็กเพราะว่าดูจากการศึกษาแล้วก็ต้นไม้ของเขาเนี่ยรู้เลยว่าเขาเน้นทางไหน
โอ้ยมีลูกส่งไปเรียนสิงคโปร์ดีไหม
ก็ต้องดูทุนก่อนนะ
กริดแทมเหรอครับ
ใช่ครับ
คุณชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ฮาร์ดครับ
คุณทัศน์เคยดูเกษียณสำหรับคนสำราญไหมฮะ
ดูทุกตอนเลยครับ
โอ้จริงๆเหรอ
โว
ก็ตรุษจีนนะครับที่มา
้
อ๋อ
ทำไอ้ขนมเข่งที่เอาไปทอดใช่ไหม
นี
อ๋อ่
เขาแฟนจริงนะเนี่ยเขาดูคุณนะเนี่ยคุณหม่าม้า
โอ้ โอ้โห ขนมเข่ง
เดี๋ยวแค่หม่าม้าไปทำเกี่ยวกับร้านจีนๆเยอะๆนะครับเพราะจริงหม่าม้าเขาไปร้านพวกนี้บ่อย
Clubhouse เนี่ยบางทีคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วก็ได้ฟังกูรูก็ทำให้เรามีวิสัยทัศน์เรามีสื่อหลายๆอย่างแล้วแต่ว่าสื่อรุ่นใหม่เราเนี่ยเราก็ได้ฟังของเด็กรุ่นใหม่ว่า
ใช่ ถูกต้อง
เขาคิดยังไงเขาทำยังไงเริ่มไปเรื่อยๆได้
จำตอน iPad เครื่องแรกที่ซื้อให้ได้ไหม วันแรกซื้อ iPad ให้แล้วไม่ยอมเล่น
คือคนเราเนี่ยพออายุมากๆมันกลัวผิดพลาดไง
เออ
คิดเยอะแต่พอเวลาเราอยู่นานๆไอ้กดผิดเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรให้รู้สึกว่ามันร้ายแรงจนเกินไป
คิดเยอะ ถูกต้องเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยเครื่อง
อันนี้ต้องมาเน้นแบบนี้
iPad ที่คนโหลดให้มาเนี่ยมีแต่ของที่เขาเรียกว่าไร้สาระ
ไร้สาระใช่
<laughs> สุดท้ายไปจบที่เกมอะไรครับ
Angry Bird
คุณ Angry Bird คุณยังไม่เลิกเหรอเนี่ย
ก็บอกแล้วไง Angry Bird เนี่ยทำให้รู้ว่าคนเราเนี่ยเหมือนกับว่าก็เหมือนคนแก่เรานะคือไปไหนก็ชอบอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะนะ
อ๋อ
Angry Bird นี่มันทำให้ม้าเนี่ยมันมีความคิดหลายอย่างนะมันไม่ใช่แค่เล่นเกมนะ
สวัสดีครับ mama เจี๊ยบบัวเจี๊ยบบัวมามา
เจียห่อเหลียวหรือเจียบัว
เจี๊ยเลียว
กินที่เกียจีกีตึงกุ้ยตึง
จี้ตึงมามา
ซาซีตึงอ๋อ
นี่พี่ตีอ้วนตีอ้วนชวนหิว
อ๋อเหรอพี่ตีอ้วนเป็นคนจีนเหรอ
พี่ตีอ้วน
ใช่สวัสดีครับ mama ดูประจำเลยสอนทอดขนมเข่งขนมไหว้พระจันทร์พา
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
โค้ชอ่ะมีแม่หรือมี mama ที่ทันสมัยมาก
นี่
ทานข้าวแล้วยังฮะ
จะเลี้ยงข้าวเขาเลยใช่ไหมเนี่ยติดสินบนเหรอ
ใช่โอ้ รายการม้าไม่ได้รายการฮานะฮะ
เฮ้ย หมาเด็กตัวฮาเลย
จริงเหรอ
ข้อดีอีกอย่างของ Clubhouse คือหมาม้าจะมีคนใหม่ๆเวียนมาเจอมันสนุกมาได้คุยกับคนนั้นคนนี้
นี่มันอาชีพใหม่ของม้าเลยเหรอเดี๋ยวม้าทำไอรายการอีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้สิอะไรอะ
อยู่เฉยๆก็อยากจะจับคนเดี๋ยวนี้สาวๆกับหนุ่มๆรายการจับคู่กันนะเมื่อก่อนสมัยก่อนศิลานี
เฮ้ย
โอ้เอาบอกสเปคเลยผู้ชายต้องเงินเดือนเท่าไหร่บอก
นี่เราเล่นเหมือนคนเล่น Clubhouse มานานแล้วนะเห็นไหมว่าสุดท้ายคือ Clubhouse มันตอนนี้คนว่าสิ่งที่ดีก็คือทุกคนที่เก่งในแต่ละด้านเนี่ยแต่ละวงการเขาก็แวะเวียนมาเจอกันแล้วก็มันทำให้คนที่อยู่ในต่าง community เนี่ยได้มาเจอกันแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนไอเดียใหม่ๆกัน
ถ้าเราอยากจะได้ความรู้ใหม่ๆเนี่ยคือเราต้องฟังคือสมัยก่อนมาเนี่ยมันอยู่ในรุ่นที่โบราณเนี่ยเวลาทำอะไรก็มีแต่เดาแล้วก็มีแต่ความเชื่อ
อืม ครับ
ไม่มีเหตุผลที่มาสนับสนุนสมัยก่อนเฮ้ยอย่าเดินทางนี้นะเดี๋ยวผีหลอกหรือนี่แต่ถ้าเราเข้ามาใน Clubhouse แล้วนะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีข้อมูลใหม่ๆแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ให้ใหม่
ถูกต้อง
ทำให้เราไม่ได้หลงงมงายไม่มีอะไรที่เราแก่เกินเรียนถ้าเราอยากจะเรียน มาว่าคนเราเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนแปลงอย่างคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนแปลงลำบากให้ลูกๆไปบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะถ้าเราเปลี่ยนแปลงเร็วเมื่อไหร่นะเราจะมีความสุขเร็วเท่านั้นเราอย่าไปคิดว่าเราทำเพื่อใครเพราะเปลี่ยนแปลงคนที่มีความสุขก็คือตัวเราเอง
ตัวเราเอง
คนเราเนี่ยมันต้องใช้เวลาซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง
มันก็มากไหมนะไม่ใช่เฮ้ยแม่เปลี่ยนแปลงแต่ไม่เคยมีเวลาให้ต้องมีเวลาให้
ต้องมีเวลาให้มาคุยอย่างนี้
เราจะไปพูดให้คนอายุ70แล้วมาเข้าใจเราหรือว่าเท่ากับ16
ก็ คงไม่ใช่
มันคนละเขาเรียกอะไรเลยนะ
คนละรุ่นกัน
คนละรุ่นกันงั้น
อันนี้มาพูดถูกประเด็นสมมติว่าบางทีเราเล่น Clubhouse แล้วเราจะไปชวนคุณพ่อคุณแม่วัยเกษียณมาเล่นเนี่ยต้องเริ่มจากสิ่งที่เขาชอบก่อนเหมือนหยอดไปก่อน
ใช่
แล้วพอเขาเริ่มเล่นแล้วติดเขาก็จะค่อยๆเล่น
สถิติ
Clubhouse แล้วก็ไปสู่ห้องที่มันมีความรู้ความหลากหลายมากขึ้นจบไปกับ
ใช่
Clubhouse ครั้งแรกนะก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะครับยังไงถ้าเกษียณสำราญมี
มาฟัง
Clubhouse เมื่อไหร่ก็จะชวนแม่ๆเวียนมา Clubhouse กันวันนี้ไปก่อนนะครับถ้ามีแอปใหม่ๆถ้าผมติดอะไรใหม่ๆผมจะมาป้ายยามาอีก
ใช่ใช่ใช่ Clubhouse
แล้วก็ยังไงเจอถ้าเจอชื่อคล้ายๆเพนอะไรเนี่ย
เข้ามาทักทาย
เขาเองนะ แล้วก็ถ้าเจอเกษียณจะลืมไปตามมันนะครับอ้าว
เกษียณสำราญเลยอย่าลืมเข้ามาดูแล
วันนี้เท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะ